เผลอแป๊บเดียวนะครับลิเวอร์พูลลงสนามในฤดูกาลใหม่ไปแล้ว 12 นัดอย่างเป็นทางการ แบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก 9 นัดยูโรป้า 2 นัด แล้วก็คาราบาวคัพอีก 1 นัด เป็นกองกลางชุดใหม่ของลิเวอร์พูลกำลังปฏิรูป แล้วก็ทำให้รูปเกมของลิเวอร์พูลดีขึ้นเป็นลำดับ แม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของมิดฟิลด์ตัวรับอยู่บ้างก็ตาม การมาของโดมินิกโซบอสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไลอันกราเฟนแบร์กและวาตารุเอนโดเป็นสิ่งที่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆในฐานะที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลพอใจกันหรือไม่ แต่อย่างน้อยที่สุดพัฒนาการในเรื่องของการเก็บแต้มการเก็บชัยชนะต่างๆ มันกำลังดีขึ้นตามลำดับ แต่ว่าผลงานของทุกคนในช่วงแรกนะครับโค้งแรกของฤดูกาลใหม่เป็นอย่างไรบ้างทุกคนพอใจกันบ้างไหมมาไล่กันเรียงตัวในเรื่องของโดมินิกโซบอสไลกันก่อนโดมินิกโซบอสไลคงไม่ต้องพูดถึงการมาของเขานี่เหมือนกับว่าเขาอยู่กับลิเวอร์พูลมานานพอสมควรแล้วการปรับตัวค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็เป็นการซื้อที่ตรงจุดตรงประเด็นสามารถยกระดับการเล่นของมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลออกมาได้อย่างชัดเจนพละกำลังเทคนิคแล้วก็การเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมถือว่าโดมินิกโซบอสไลไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นที่สำคัญเลยก็คือค่อนข้างจะโดดเด่นเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดในการเล่นมีน้อยแล้วก็สามารถที่จะทำให้ความไหลลื่นต่างๆทั้งเกมรุกนะครับแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับรับผิดชอบทุกภาคส่วนแล้วก็ทำให้เห็นเหมือนกันนะครับว่าสภาพร่างกายความฟิตความแข็งแรงของร่างกายของโดมินิกโซบอสไลนี่ถือว่ายิ่งกว่าซูเปอร์แมนอีกเพราะว่าการเล่นในการลงสนามแต่ละนัดลงสนามแบบเต็มๆแล้วก็วิ่งอย่างเต็มที่ตลอด 90 นาทีตอนนี้เหลือขาดเพียงอย่างเดียวในเรื่องของการผลิตสกอร์ให้มากขึ้นการแอสซิสต์ให้มากขึ้นแต่ภาพรวมต่างๆสำหรับโดมินิกโซบอสไลคงต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจแล้วเป็นดีลการซื้อขายที่ว่ากันว่าน่าจะดีที่สุดในตลาดซัมเมอร์นี้เลยก็พอจะเป็นไปได้เหมือนกันแล้วก็มีความแปลกใจกันเกิดขึ้นมาเหมือนกันว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลไปเอาตัวมาได้อย่างไรทำไมถึงไร้คู่แข่งแล้วก็ไม่มีใครเข้าไปจีบโดมินิกโซบอสไลเลยกลายเป็นลิเวอร์พูลสร้างเซอร์ไพรส์หนักโดยเฉพาะให้กับแฟนบอลในการทุ่มค่าฉีกสัญญา 60 ล้านปอนด์แล้วก็คว้าตัวมาร่วมงานแบบชิลๆเลยนะครับไม่มีคู่แข่งแล้วก็เปิดตัวแล้วก็ทำสิ่งต่างๆนานาได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็แสดงออกทั้งเรื่องของฝีเท้าแล้วก็ทัศนคติแนวคิดได้ค่อนข้างดีคำพูดคำจาของโดมินิกโซบอสไลแต่ละคำออกมาบ่งบอกถึงความที่มีสปีชีส์เดียวกับสโมสรที่มีวัฒนธรรมมีแนวคิดต่างๆนานาโดมินิกโซบอสไลปรับตัวตรงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วเขาก็เป็นกำลังสำคัญคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลขาดไม่ได้เลยสำหรับไลอันกราเวนแบร์กคงเร็วเกินไปนะครับว่าจะวิเคราะห์หรือประเมินผลหรือสรุปผลต่างๆเพราะว่ายังมีเวลาที่ให้เขามีส่วนร่วมกับทีมน้อยเกินไปนิดหนึ่งแต่การเปิดตัวในช่วงเริ่มต้นของกราเวนแบร์กคงต้องบอกว่าเป็น การเริ่มต้นที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับ2แอสซิสต์กับ 1 ประตูมาอย่างรวดเร็ว เทคนิคการจับบอลแรกโอ้โหถือว่าเหนือดุจเทวดาเลยนะครับสำหรับไลอันกราเวนแบร์กสามารถที่จะสร้างจังหวะการเล่นของตัวเองได้ทันทีเมื่อได้บอลมาถึงเท้า แล้วก็ยังมีส่วนร่วมแล้วก็ยังมีอะไรต่างๆนานาที่ต้องปรับตัวอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมแล้วน่าจะเป็นกำลังสำคัญ การลงสนามในฐานะตัวจริงพรีเมียร์ลีกครั้งแรกนะครับให้กับลิเวอร์พูลในเกมกับเอเวอร์ตันก็มีส่วนร่วมแล้วแทบจะไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเลย โดยเฉพาะเรื่องของการจ่ายบอลก็ถือว่าเปิดตัวได้ค่อนข้างดี อายุยังน้อยน่าจะปรับตัวแล้วขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับทีมได้ แม้ว่าตำแหน่งจะทับกันกับเคอร์ติสโจนแต่ก็ถือเป็นอะไหล่คู่นะครับที่ลิเวอร์พูลยังมีการที่จะสามารถทดแทนการเล่นกันได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ส่วนวาตารุเอนโดเป็นเครื่องหมายคำถามเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังเร็วเกินไปเหมือนกันที่คงจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ล้มเหลวในการซื้อขายหรือไม่ เพราะว่าตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ หลายคนมองว่ามันไม่ใช่สเปคของทีม อายุอานาม 30 ปี แม้ว่าค่าตัวไม่แรงแต่จะสามารถทนและเหลือซื้อมาเพื่อเป็นอะไหล่อย่างเดียวเท่านั้น ทุกอย่างคือเครื่องหมายคำถามเป็นไปหมดเพราะช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่ทีมนะครับล้มเหลวในการคว้าตัวไมเซสไกเซโดแล้วก็โรเมโอลาเวียมาสู่ทีมพอดีหวยไปออกที่วาตารุเอนโดปุ๊บเครื่องหมายคำถามเต็มไปหมดเลยจากค่าตัวการยอมทุ่มซื้อค่าตัวประมาณ 111 ล้านปอนด์ให้มอยเซสไกเซโดเหลือเพียงไม่กี่สิบล้าน 10 กว่าล้านปอนด์เท่านั้นนะครับในการไปคว้าวาตารุเอนโดก็เลยทำให้หลายคนยังแปลกใจ และตอนนี้ยิ่งวาตารุเอนโดยังไม่ค่อยถูกใช้งานเท่าไหร่ในพรีเมียร์ลีกจะเป็นหนักเอาในเรื่องของฟุตบอลถ้วยต่างๆก็ตาม ก็ทำให้ทุกคนยังเอาใจช่วยนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วการประเมินแล้วก็ผลงานของวาตารุเอนโดน่าจะมีอะไรที่พร้อมมากกว่านี้ในเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ลิเวอร์พูลจำเป็นที่จะต้องมีเอาไว้ในทีมก่อน เพื่อแก้ไขหรือขัดตาทัพอะไรต่างๆนานา ก็แล้วแต่เหตุผลที่เจอร์เกนคล็อปนะครับจัดการซื้อตัวเข้ามาสำหรับฮาวิเอเลียตนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่มีพัฒนาการในฤดูกาลนี้ขึ้นมาอย่างชัดเจนเลย การที่ไม่มีนักเตะหลักๆ อย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเจมส์มิลเนอร์อเล็กซ์ออกเล็กแชมเบอร์เลนนาบี้เกอิต้าอยู่ในทีมอีกต่อไป ก็ทำให้ทางฮาวิเอเลียตดูเหมือนจะมีความสำคัญมากขึ้น แม้ว่าในฤดูกาลนี้ฮาวิเอเลียตอาจจะไม่ใช่เป็นตัวหลักทั้งหมดนะครับไม่เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วที่ค่อนข้างได้ลงเล่นเป็นตัวจริงค่อนข้างเยอะแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ฮาวิเอเลียตลงมาในปีนี้ดูเหมือนว่าจะลบคำวิพากษ์วิจารณ์ไปได้หลายอย่าง ความขยันความเต็มที่ในเกม แล้วก็ในเรื่องของเทคนิคฟุตบอล basic ฟุตบอลของอาวีเอเลียตถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยนะครับ มีส่วนทำให้รูปเกมของลิเวอร์พูลในช่วงที่ตกเป็นรองเมื่อฮาวิเอเลียตลงสนามมา สามารถที่จะสร้างความแตกต่างได้ นี่ก็อายุยังน้อยมากนะครับ แต่ว่ากำลังโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ และกำลังจะมีความสำคัญต่อทีมมากขึ้นเช่นเดียวกัน ปัญหาของลิเวอร์พูลตอนนี้เหลือแค่ว่าการรอคอยทั้งสเตฟานไบเซติชนะครับแล้วก็ติอาโกอาคันตาล่ากลับมาจากอาการบาดเจ็บ ก็น่าจะทำให้กองกลางของลิเวอร์พูลมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้น เพราะว่าทั้งสองคนนั้นเนื่องจากอาการบาดเจ็บแล้วจริง ๆ แล้วท่านวัดกันในเรื่องของฝีเท้า ถือว่ายังน่าสนใจที่จะทำให้กองกลางของลิเวอร์พูลมีความชัดเจนมีรูปแบบหลากหลาย และมีตัวเลือกมากมาย ให้เจอร์เกนคล็อปสามารถปรับหรือเปลี่ยนระบบต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่อีกคนนึงนะครับที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่บ้างในเรื่องของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ปัจจุบันรับหน้าที่ในการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับให้กับ